กำลังลบหลู่ความทรงจำแม่
ที่ฉันทำคือปกป้องเมืองนี้ โลกนี้ มนุษย์เข้าใจความยุติธรรมน้อยมาก ความยุติธรรมต้องอยู่สูงสุด
เออ
หวังว่าเธอมองความยุติธรรมแบบเดียวกับแม่
สร้างไปสร้าง มาเอง เพื่อเสียเงิน
แบบเดียวกับฉัน นักโทษหมายเลข2445
ผมหมดแล้วแค่เกมที่เป็นหนังเดี๋ยวไปสร้างบ้านเถอะ นะ หมด หมด ผมหมดนะ
ถ้าทุกคนทำแบบ คุณก็อยากได้
หัวหน้าครับนี่เกรฮาวด์รายงานสถานการณ์
กำลังเข้าไป
ขอร้องแล้วไม่จำเป็นเลย ฉันไม่เคยทำร้ายใครบอกพวกติดยาที่แกเตรียมจะส่งมอบยาให้สิ ไป
ไม่
นั่ง
ไม่ อย่าทำแบบนี้หยุดขอร้องถ้าอยากฆ่าใครแล้วก็ฆ่าฉันแต่อย่าทำแบบนี้
เพิ่งเข้าใจ ฉันจะต้องฆ่าเธอด้วย
เข้าเคลียร์พื้นที่
เดี๋ยว
แฮงค์บ้านว่างเปล่า คาร่าไม่ได้อยู่ที่นี่
นักโทษหมายเลข2445
ถ้าทุกคนแปรงฟันหมดแม่ขึ้นบนละ
นี่คือบ้านอะไร
แล้วมอดอยู่ไหน ฉันกล้าพอจะยอมรับว่ากลัวตาย
ปะโคจัดตารางเรียนหรือยัง
แต่จงปล่อยเธอไป
แม่ขึ้นบนละ
ให้คำขอสุดท้ายฉันเป็นจริงเถอะ
เฮ้ย
คำขอสุดท้าย
ที่ชาร์จแบต
ขาดเกมที่ปีเหรอ
ที่ชาร์จแบต
หาหมดขอลอง
มันต้องมีเบาะแสว่าเดรเปอร์พาเหยื่อไปขังไว้ที่ไหน
หมดนะ
ไม่มีที่นี่ว่างเปล่าเลย
ขาดเกมวะ
แม่ว่าต้องให้ดูบ้านหมดเลย อันเนี้ยคือบ้านไร้สาระบอกเลย
ขอฉันลองหน่อย
แม่แปรงฟันกัน
ยางเข้า อยู่ข้างใต้พื้นบ้าน เรามีซีโฟกี่ลูก อย่า มองฉันศาสตราจารย์มอง ฉัน มองฉันมองฉันทางนี้ ท่านศาสตราจารย์
ร่างอสูรทอง
ศาสตราจารย์นี้ ขอร้องอเล็กซ์ระวัง แสงสีแดง ไม่ซะหน่อย มาแล้ว
ขอโทษนะแล้วจะ ทำยังไงกับฉันต่อไป <laughs> แม่ดีใจจังที่ไม่มีพลังออกหน้าบนดาวนี้นะ
จริงๆแล้วฉันชอบนะคะ
แต่ฉันไม่เข้าใจเธอปล่อยฉันทำไมอ่ะ
คุณชดใช้โทษแล้ว และอีกอย่างคุณมีนักศึกษาพิเศษเรื่องดวงดาว
โอ้ขอบใจซูเปอร์เกิร์ล
ไม่ค่ะฉันชื่อคาร่า
งั้น ขอบใจมากคาร่า
นายไปได้แล้ว
เหนือความคาดหมาย
มาสิปันหูมึงอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ทำไม
เพราะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะเธอเป็นคนดีกว่านี้
ใช่
ฉันก็รู้นะครับ
ก็ตกหินเลยสิมันเลยนะเลย เอาเจอไหน
พ่อกิน
โอ้ยข้างหน้าเห็นไหม
โอ้
เก็บกางเกงใน กัดเอง
เออ
กัดเองแม่จำได้
แต่หวังว่า
ไปเก็บมาตากลูก
ส่วนในตัวคุณที่จะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง
เธอยังกล้าหวังแม้แต่กับฉัน
เฮ้ย น้องยังไม่มาเลยน้องยังไม่ยอมมาเดี๋ยวก่อน เตรียมกระดักไว้แล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องพยายามชวนน้องให้ได้แหละ เสร็จแน่ ก่อนเดี๋ยวเราให้น้องมาก่อนแล้วกันน้องมาก็จะ ไม่แต่เดี๋ยวจะตัดคลิปไปถึงตอนที่น้องมาเลยโอเค
โหทาวะเต็มแล้ว ก็อยู่ไหน
อ๋อหนูอยู่เฉยๆให้พี่ไปหา ของหนูสร้างสรรค์ช่วยหล่อน เปลี่ยนโหมด เกมสร้างสรรค์ โหมดที่แต่หนูไม่ต้องใช้โป๊ก็ได้พี่ไม่ใจเลย โป๊หนูไม่ต้องใจก็ได้ก็เอาก่อนเดี๋ยวมันบ่ใจเสิร์ฟที่พี่ต้องเอาเสิร์ฟไปปั๊บก่อน ขอเอาเสิร์ฟปั๊บโป๊ปั๊บปั๊บเสิร์ฟปั๊บ เปลี่ยนโหมด เอาโป๊หน่อยเอาโป๊ยัง เอาโป๊เอาโป๊
เอาบัวคือ
เอาโปรแกรมโป๊เอาเข้าไม่ได้ธรรมดาปอ
อืมเอามา
ก็ได้มาเลย ขอไปเจ็บเพื่อเดิมหมด
อืม
ดู งดพอเด้อ
แบบมันเหลือน้อยละ น้องแบบนั้นร้อนสองตัว
อ่ะตอนนี้พี่เริ่มแคดเกมอะ
ตัวเลยเราเข้าละ
เข้าแล้ว แล้วมาเลยอยู่นะแล้วเข้าใจไหม
เราอยู่ที่เดิมอ่ะ
แล้วมาเข้าใจไหมเห็นตังสะพานใหม่ก็มาเลย เนี่ย
แล้วกันนะ กำลังปิดนะ เออ
เร็วเร็ว
ก่อนนะ มันเป็นนี่นะ
เอาเลยตามพี่มา เนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ยเสียงข้างหลังเนี่ย เห็นยัง
อืม
ตามมา เร็วเร็วเร็ว เนี่ยของพี่เตี้ยเพื่อนนี่อ่ะ
อืม
ของโฮตึงนั่นไปเอาละเต็มนี่
กำน่ะน้องข้างดูเนี่ย
อ๋อ
เราต้องไปนั่นกัน ข้างๆนะ
อ๋อเอาโปรก่อนก็ได้ก้า
น้องออมเขาไปรีเซ็ตนะ
ก็โปรกาก็เอาทั้งหมดเลยโปรแกรมนี้ที่ขาดเลย เข้ามันเข้าธรรมดาปออาจจะบอลแรกก็ได้
แล้วแม่ ฮะ
เข้าธรรมดาดูอาจจะบอลแรกก็ได้
รอ ต้องจะเข้าอันนี้แล้ว
เออ เขา
กำลัง
ขึ้นละ เอาเลยตาม
น้องขอข้าววัวกัน
พิม
ก็มีดาบกัน
มีไก่อยู่ในหีตอนไหนปุ่นเนาะ
บ้านน้องบ้านไหนเนี่ย
บ้านเนี่ยเปลี่ยนบ้านหนูน่ะตรงไหนแปลเลย มันจะในบ้านไหนไหนไหนมีหีบอยู่นี่ไหนนี่
นี่เหรอ
อืมไหนเนาะ ไปเลย
เอาหมดนะ
อืมเอามาเลย
ทำไมของก็ชื่อ FOCUS FOCUS
เปลี่ยนชื่อ
เหรอ
พี่เปลี่ยนชื่อ
นี่ชื่อแต่ก็หรือเปล่า
เออ
ชื่อแต่ก็จื่อภาษาอังกฤษก็คือ FOCUS เหรอ
อืมฮึ
อ๋อชื่อเล่นแต่ชื่อเล่นภาษาอังกฤษเหรอ
อืมฮึ
อ๋อน้อง FON เจได้เข้าแล้วจะไปเข้าอีก มีเตียงนอนก่อน
อืมเสกอะ
ฮะ
เสกนะก็มีโปรแกรมโปร
น้องบัสเซ่
ที่พาขึ้นมาสมัคร แล้วก็ยังออกเงินค่าเปิดบัญชีอีกด้วยนี่เนี่ยใจดีจริงๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนี่อันนี้มันเงินยืมไม่ใช่เหรอครับ พี่ไปกันนะนิดเรามาเจอกัน พี่เดี๋ยว
สนับสนุนโดยไปรษณีย์ไทย
ไอซ์ทีชารสเลมอนเปรี้ยวหวานลงตัว ให้ทุกมื้ออร่อยไม่มีสะดุดลิปตันไอซ์ทีเพื่อนซีของอร่อย
แกรอแป๊บนึงนั่งแป๊บนึง
ฉันเห็นโอกาสที่เขาอาจไปได้ไกลกว่าที่ฉันเคยเป็น
นั่งแป๊บนึง
ฉันจึงใส่ใจ ทุ่มเท และเลือกแต่สิ่งที่ดี
เป็นประกอบ 360 DHA Plus สูตรใหม่เพิ่ม DHA
เอาไม่ตัวบ้านตัวอันไหน
จะตื่นจะนอนคริสก็มั่นใจ
ก็รับยัง
High Herb Day and Night Care ค่ะ
เยอะยังเจอ
เรื่องกลิ่นปากต้องยาสีฟันสมุนไพรไฮเฮิร์บช่วยลดกลิ่นปากด้วยพลังสมุนไพรจากญี่ปุ่นและสวิตเซอร์แลนด์
เรื่องกลิ่นปากคริสมั่นใจ
หมาบ้านตัวบ้านตัวอันไหน
High Herb เท่านั้นค่ะ High Herb
ก็ไปปั๊บมันก็ได้เป็นตอน
ป้า เออป้าหมด
เจ้าอยู่ อันนั้นมันเห็นภูเขานั่นก็
ฮะ
ที่เปิดนี้นี่
โอ้โอ้สะดุ้งสะดุ้ง
ตึบดับ
โอ้
เดี๋ยวพี่เอาของใส่ใหม่ก็ได้
ห้ามตัวห้ามเก็บของน้อง
พี่เอาของใส่ของเพื่อนใหม่เหมือนเดิมก็ได้
บ่ต้องตัวห้ามเก็บของน้อง
เดี๋ยวพี่เผื่อเก็บไปแล้ว
โอ้เอาออกมาเลย
ชาวไครูพบวิธีปลดล็อก
ห้ามเก็บ
ตัวใหม่
ของน้องออกมาเลย
และแปลงร่างสัตว์ประหลาดร้ายที่น่าทึ่งตามแบบของไครู กลายเป็นเบตาไคที่มีพลังกว่าทั้งหมด
อู้
ตายมา
คิปเปอร์
เออ เออ
ผมชื่อไค ภารกิจของคุณคือผู้พิชิตไครู
มาเลยมาเลยเปียของไปตีเก้าเดี๋ยวไปเลย เออของตีเก้าตีเก้านอนนี่ฮีบเนาะ
เข้าไปที่เก่าไป
เออเอาเลยเอาเลย
น่ากลัวน่ากลัว
อันนี้ของที่เออ
ของนอกเหรอ โอ้ย
เรื่องโทษโทษมาแกล้งมาแกล้งอะ
อย่า
หมดตายกี่หลอดด้วยนี่แม่ฮู้กันเลย
ข้างหนึ่งข้างสองปีบเกี้ยว
ห้ามเก็บของน้อง
เออปีจะเก็บบอก เอาเปียเอาดาบเพื่อนเอาดาบบอกลอยก่อน
ขอแปลงร่าง เออเอามา
โหดนั่นดาบลอยอยู่นี่ ตีกันเดี๋ยวปีตายในทีละ อยู่นี่เอาไป
เออ
อยู่นี่ นี่
แล้ว โอ้
โทษพอดีมือไปเอง ว่าไปเหมืองกันเหรอ
ฮะ
ไปเหมืองก็
แล้วก็น้องขอไปฆ่าสัตว์ก็น้องอยู่ตรงนี้ของกินได้กันนะ
เออได้ได้ได้ ว่าหนูเห็นเวลพี่เวลหนูนะ เห็นก็
น้องยังบ่ถึงเลยน้องศูนย์อยู่เลยเนี่ย
ปันปะ เอาละ เนี่ยทำนี่ไปกันแล้ว
น้องมีอาหารอยู่15 16 16 14
มีเพชรแต่นะ
เดี๋ยวเข้าไปได้ทำก่อนแล้วเลยน้องหาของ น้องขอโหลดไฟบ้างอะ
ไปทำเนี่ยไปกันแล้ว
ไปละ
กันนะ กำหมดไปเฮือที่คุดเพชร
เออเอามา
เอาไป เนี่ย เนี่ย เก็บแบงค์พี่อันหนึ่ง แบงค์ให้พี่อันหนึ่ง
เออกำลังเอา น้อง
ไม่ต้องก่อนปีเสกเอาดีกว่าปีเสกก็ได้
เออโอเคเลย มันจะหาเหแกทำไมมันน้องเห็นได้ของเลยนะ
เนี่ยดูตรงนี้มีเล็กเต้ ได้ของแล้วตรงนี้มีเล็กเต้ตามมา
ก่อนนั้นต้องตามไปน่ะต้องค้นทางหินแถวนี้ก่อน
เดี๋ยวตรงนี้มีเล็กเต้โอ้ทำนี่ไทยใจๆอ่ะ
ตรงนี้ทางหินเยอะเลยอ่ะ
โอ้โหยังใหญ่เลย เล็กยังนักอ่ะ มาเนี่ยมาเนี่ยเร็วอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เออแล้วน้องกำลังเอาของ
คูเลยเล็กเต็มนี่
นี่เหรอสี เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
ใส่เบียร์มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ข้ามเองมาละพี่ข้ามเอง เว้ยสมิธตี
ไปแล้ว
โหเจอพี่ข้ามสมิธเจอพี่ข้ามสมิธจริง สมิธเต็มเลย ต้องละบ่ต้องบ่ต้อง หมดหมดหมดมานี่มานี่
กำลังมา
ปีเจอเพชรตัวปีเจอเพชร เว้ย
เออต้องหนีต้องหนีละต้องหนี
จะไปฆ่าสบิดแต่ก็มีดาบอยู่
บอช่วยบอช่วยต้องหนีต้องหนี
เออเสร็จละมันตายแล้วมานี่มานี่ มานี่มาไปเจอเพชรตัวอยู่นี่หลุมเนี่ย เนี่ย
นี่เหรอ
ไม่ใช่หลุมนี่หลุมนี่สบีน้อย สบีน้อยสบีน้อยเอาแหวะ
สกัดตายเลย
ตายละ ประตูไม่ได้เปิดเลย จู
ต้องหนีต้องหนี
อันนี้ไม่ได้ตามปีมา ปีเจอเพชรพร้อม
เออเออ
เยอะๆเต็มเลย
นั่นซอมบี้น้อย
ไอ้ตัวที่มันฆ่าปีอยู่เนี่ย มานะมานี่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 ตายนะ
นี่ไง
นี่นี่ก็ตายแล้วมาเนี่ยเห็ดหลุมเนี่ยเหรอ
นะ
เนี่ยเจอเพชรพร้อมไปดูเลย
นะ
ไหนเนี่ยหลุมเนี่ยเนี่ยดูเนี่ย นี่นี่ เห็นยัง เข้าไป นี่มีอยู่อ่ะเจอ เดี๋ยวขยายก็ที่ซัมบีจะมาขจาย ไปนะเดี๋ยวมันสู้
เข้าเนี่ย
น้ำก็ได้ปีสู้ซัมบีมาละนั่นเนี่ย
เล่นน้ำก่อน
มาตามมาตามมา ตั้งแต่ปีนี่การปีขอขึ้นก่อน เออ
โอ้ก้า มันก็ตัวขังอะไร ก้า
<laughs>
แม่ มึงจะหัวเล่นเซิร์ฟนี่แล้ว ของนั่นก็ตกอยู่หันนะ ลูกให้
มันบ่ตกบ่ตกนะบ่ตกเขาเป็นยังบ่ตกเลย
น้องยังมีของนะ
เออยืน
ไอ้ควาย
เออ
กัดนิสัยบดีอ่ะ กัดชอบแกล้งอ่ะ แกล้ง
ของน้องหายหมดเลย
เออปีเฮ้ยขอปีเก็บไรเนี่ยมาเนี่ย
เอามาเอามัน
กันดาบดา
เอามาเห็น
เออดาบพวกนึงรออยู่ในเกาะ
อาหารต้องเห็นมัน64ไฟเห็นมัน64ตั้งสามแห่ง
เอออยู่นี่ที่คุดอยู่นี่ เอาไปหมดเลย ดาบบวงด้วยเอาไป
เอามาแล้วน้องเนี่ยเอง นี่อาหารก็ของน้องไฟก็ของน้อง เก็บใหม่คนเดียวนั่นเองเอาแล้วอย่าเล่นแล้ว
โอ้